กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยจากผลการสำรวจเฝ้าระวังพฤติกรรมสุขภาพของกองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้เฝ้าระวังการรับรู้มาตรการภาครัฐมาตรการสำหรับองค์กร COVID Free Setting กรณีร้านเสริมสวยแต่งผมหรือตัดผมดำเนินการระหว่าง 10-28 มกราคม 2565 ผ่านระบบออนไลน์ Google Form ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์ในการเผยแพร่เครื่องมือจากเครือข่ายเฝ้าระวังพฤติกรรมสุขภาพผ่านเพจ Facebook กรมสนับสนุนบริการสุขภาพผลการเฝ้าระวังพฤติกรรมสุขภาพมีผู้ตอบสำรวจ 987 คนอายุเฉลี่ยระหว่าง 46-47 ปีส่วนใหญ่เป็นเพศหญิงผลสำรวจพบว่าผู้ใช้บริการทั้งในห้างสรรพสินค้าและร้านตัดผมมีพฤติกรรมสะท้อนการรับรู้ตามมาตรการป้องกันตนเองมีผู้รับบริการไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยทับด้วยหน้ากากผ้าร้อยละ 12 มีผู้รับบริการไม่ได้รอคิวอยู่ด้านนอกร้านเมื่อไปรับบริการที่ร้านตัดผมร้อยละ 10.9 มีผู้รับบริการไม่ได้ล้างมือบ่อยๆเมื่อไปใช้บริการร้อยละ 2.4 ทั้งนี้พฤติกรรมดังกล่าวอาจทำให้เกิดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นได้ดังนั้นจึงขอย้ำเตือนผู้รับบริการที่ไปใช้บริการในห้างสรรพสินค้าและในร้านตัดผมรวมถึงผู้ประกอบกิจการห้างสรรพสินค้าร้านเสริมสวยและร้านตัดผมใส่ใจมาตรการสำหรับองค์กร COVID Free Setting เป็นพิเศษโดยเฉพาะมาตรการป้องกันตนเองสูงสุดการเว้นระยะห่างหมั่นล้างมือบ่อยๆโดยเฉพาะการสวมหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องเพื่อป้องกันการรับเชื้อโควิดและลดการแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นเพื่อลดพฤติกรรมเสี่ยงติดโควิด -19 สำหรับการสวมหน้ากากอนามัยที่ปัจจุบันกลายเป็นเครื่องป้องกันโรคโควิด -19 ที่สำคัญชิ้นหนึ่งจึงอยากเชิญชวนให้ทุกคนคำนึงถึงการใช้หน้ากากอนามัยที่ถูกสุขอนามัยโดยต้องเปลี่ยนหน้ากากอนามัยทุกวันไม่ควรใช้ซ้ำไม่ใช้หน้ากากอนามัยที่มีกลิ่นผิดปกติเปรอะเปื้อนหรือมีตำหนิและต้องคลุมจมูกและปากรับกับใบหน้าไม่แน่นหรือหย่อนเกินไปแถมปรับกระชับดั้งจมูกต้องยึดแน่นไม่หลุดออกง่ายขณะใช้ ทั้งนี้ก่อนสวมหน้ากากควรล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือและห้ามใช้หน้ากากร่วมกับผู้อื่นเด็ดขาด